อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือกินอาหารที่มีรสเผ็ดร้อนฉุน จึงจะเหมาะสมกับคนที่เป็นโรคปอด ปอดทุกชนิดเนี่ยต้องกินไปลงทุนเอามั่งสิ อาหารเก้ารสน่ะ
เราก็มีแจก
หาซื้อเอามั่งมี
รายการเรามีแจกครับ
มีแจกเหรอเขาไม่ได้ขอคุณนะ
ครับ
เขาเขียนจดหมายมาขอฉันสามสี่ฉบับแล้ว
ใช่ของหลวงปู่ เอ่อสามสี่ฉบับเลยครับผมนึกว่าจะเยอะกว่านั้นเพราะเราแจกทุกวันที่มีรายการออกอากาศนะครับ
เออ เหรอ
ครับ
แล้วใครเป็นคนส่ง
ก็หลวงปู่นะครับ
นั่น มาจากเชียงรายอย่างนี้ ตังก็ไม่ให้ อะไรก็ไม่มาจะส่งให้ ศรัทธาท่านมากอยากได้หนังสือ โอ้ พอฤทธิ์ศรัทธาเลยต้องให้
ก็เลยเลยนะศรัทธา
จริงๆแล้วเขาแจกอยู่แล้ว แจกอยู่แล้ว แต่อยากจะวิงวอนขอร้องว่าช่วยติดสแตมป์มาให้ด้วย
ครับ
ไปรษณีย์ส่งสแตมป์มาด้วย
ครับ
จะเป็นเรื่องดีมาก
ครับ
อืม
มีคน
จบ
เขาแซวๆว่าอะไรนะศรัทธามากจังตังอยู่ครบ
ศรัทธาเขาน่ะตังอยู่ครบ
เอาเลยครับ
ฉันไม่ได้ตังครบ
ครับ
ตังไม่ใช่ของฉัน
เออ ครับ ผมเป็นหมายถึงคนถามนะครับผมเป็นโรคต่อมลูกหมากโต รับประทานยาของโรงพยาบาลมะลุมเม็ดและครามดิน นะครับถ้าขออ่านผิดไม่น่าผิดนะระครามดินนะครับจะทานยาของหลวงปู่ จะมีผลอย่างไรหรือไม่ครับ
กุ้มใจกับพวกแสวงหาพระเจ้านอกกาย ยาที่พูดมานะมันฤทธิ์เย็นทั้งนั้นเลย
ครับ
ต่อมลูกหมากเนี่ยต้องกินยาที่มีพิษและฤทธิ์เป็นร้อน
อ๋อ
พิษและฤทธิ์ร้อน
พวกพวกขิงพวกอะไรพวกนี้ใช่ไหม
เพื่ออะไร เพื่อทำให้กล้ามเนื้อมันหดตัวไง
อืม
เรื่องง่ายๆ เย็นแล้วคุณหดไหมล่ะ
เย็น
ถามเห็นภาพเลย นี่ฉันไม่ได้ทะลึ่งนะ แต่เผอิญมันกรมันพาไป เออต้องกินอาหาร มันข้างในอ่ะ มันอยู่ข้างในอ่ะ เพราะงั้นต้องกินอาหารที่มีรสร้อน เพราะร่างกายมันจะกำชับกระชับขึ้น ถ้าเย็นแล้วมัน มันมันหดก็จริงแหละ แต่สุดท้ายมันจะหย่อนยานลง งั้นต้องกินอาหารรสร้อน แล้วก็แนะนำว่าฉันจะบอกกับคนไข้ของฉันเสมอ ถ้าเป็นต่อมลูกหมากโตหลังจากกินยาแล้วเนี่ย ต้องนำเอาใบชา ชาที่เอามาชงดื่มเนี่ย เราเราดื่มน้ำแล้วเราก็ใช้ชาเนี่ย ร้อนๆอุ่นๆเนี่ยมามาห่อผ้าแล้วก็ประคบที่ต่อมลูกหมาก ทำอย่างนี้ทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็นก็จะรู้สึกดีขึ้น จะเบาขึ้น
ครับ
บางคนกินแต่ยาแต่ไม่ประคบก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่
ครับ สุดท้ายครับหลวงปู่ครับ ลูกอายุ เกินหกสิบปียังไม่เป็นโรคความจำเสื่อมจะทานยาบำรุงเซลล์สมองได้หรือไม่
ไม่ได้เสียหายอะไร
ครับ
คุณก็เริ่มเสื่อมตั้งแต่อายุสี่สิบแล้ว เอาจริงๆ
จริงๆ จริงๆตั้งแต่เด็กๆพอถึงจุดหนึ่งก็เริ่มเริ่มหยุดแล้ว
มันเริ่มตายแล้วเซลล์สมองมันจะตายไปเรื่อย
แล้วก็จะค่อยๆตายไป ตั้งแต่เด็กๆเลยฮะสามห้าขวบนี่พัฒนาสูงสุดแล้วหลังนั้นก็จะเริ่ม
เออ เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าเรายังไม่ยังอายุไม่มากความจำไม่เสื่อมไม่เนี่ย ถ้าคุณเป็นเบาหวานด้วยหักโหมความดันด้วยหัวใจด้วย โรคตับด้วยโรคดีถุงดีด้วย มันเป็นเรื่องรุมเร้าให้สมองเสื่อมเร็วขึ้นทั้งนั้นโดยเฉพาะโรคเบาหวานเนี่ยมันจะทำให้หลอดเลือดเนี่ยแข็งตัวแล้วเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอเซลล์สมองก็จะได้รับอาหารน้อยลงมันก็จะตาย โรคเบาหวานก็เป็นอันตรายต่อสมองอย่างมากเพราะฉะนั้นคนจะเป็นโรคเบาหวานก็จะลืมหลงหลงลุ่มลืมเบลอและอารมณ์จะหงุดหงิดง่าย นั่นเป็นการแสดงออกทางปฏิกิริยาที่ว่าเซลล์สมองมันไม่ได้รับอาหารที่เพียงพอ งั้นก็ก็ต้องหาวิธียาบำรุงสมองเนี่ยฉันไม่ได้ทำจากสิ่งที่มันมีพิษอะไร
ครับถ้าถ้าคิดคิดในแง่ดีมันช่วยทำให้เซลล์สมองมันตายช้าขึ้นไหมฮะหรือทำสมาธิอย่างเงี้ยช่วย
เอ่อ วิธีที่จะทำสมาธิและทำให้เซลล์สมองตายช้าไม่มีแต่ว่าสร้างกระบวนการความจำเพิ่มพูนเนี่ยมี
ครับ
ก็ใช้วิธีขีดจิต ฉันสอนพวกนี้ไปแล้วเรื่องการขีดจิตหายใจเข้าขีดหายใจออกมองไปข้างหน้า
ครับ
เป็นการทำให้เซลล์สมองมันแข็งแรงเราทำงานอย่างทุกส่วนทุกภาคส่วน
ออกกำลังกายสมอง
เออแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ต้องหาวิธีลดความดันในสมองด้วย
อ๋อ
โดยกระบวนการหายใจแบบอักษรสวรรค์
อ๋อครับที่หลวงปู่เคยบอกให้หายใจขึ้นไปใช่ไหมแล้วก็ลงไป
เออนั่นแหละเขาเรียกว่าลดความดันในสมองในช่องสมอง เซลล์สมองก็จะไม่ได้รับการบีบคั้นมากเกินไป ก็ต้องมีกรรมวิธี วิชาปานโอสถน่าโอสถน่าจะใช้ได้ระดับหนึ่งจบ
พอดีมีแทรกมาสุดท้ายจริงๆนะฮะกระดูกทับเส้นต้องรักษายังไงฮะ
กระดูกทับเส้นเนี่ยมันต้องดูว่าเส้นช่วงไหนของข้อกระดูกไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแล้วบอกรักษายังไง เพราะบางช่วงนี่มันรักษาไม่ได้นอกจากการผ่าตัดแต่บางช่วงนี่ไม่จำเป็นอย่างมีอาจารย์หมอคนหนึ่งที่ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญของประเทศเรื่องเกี่ยวกับโรคไฟไหม้อะ
โรคอะไรนะฮะ
โรคไฟไหม้
โรคไฟไหม้
คือไฟไหม้โรค
อ๋อ
แผลผุพองไง
ครับครับ
เขาเป็นเป็นอาจารย์หมอเป็นมือหนึ่งของประเทศ
ครับ
ภรรยาเขาก็เป็นโรคกระดูกทับเส้นหมอเขานัดผ่าตัดแต่ฉัน ฉันไม่ให้เขาผ่า
ครับ
แล้วก็มาทำวิธีจัดกระดูก ทำกายภาพแล้วก็ให้ยา เมื่อเขาก็ทำได้สักสองสัปดาห์แล้วก็รู้สึกดีขึ้น อาการปวดน้อยลง
เพราะ เคยเคยได้ยินคนที่เขาปวดเขาก็ที่ไปผ่าตัดแล้วส่วนใหญ่จะมีผลกระทบเยอะมากคือยิ่งปวดหนักแล้วก็จะเดินไม่ค่อยได้ด้วย
คือคนอายุมากๆเนี่ย
ครับ
สำคัญอย่างหนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นในอารมณ์ของคนแก่ก็คือโรคย้ำทำย้ำคิด แม้ที่สุดในอาการทางกายภาพจริงๆเนี่ยมันหายแต่อาการทางอารมณ์
ครับ มันยังมีอยู่แล้วก็
มันยังมีอยู่เจ็บไปเป็นปีจนกระทั่งเส้นพังผืดมันยึดข้อกระดูกใหม่
ดูเหมือนจะ ครับ
เพราะว่าโอ้โอ้ไม่ได้โอ้ไม่ได้ คือเขาเรียกว่าใจสอบ ไม่ถึงคำว่าสำออยนะ ใช้คำว่าใจสอคนอายุมากๆใจจะสอ คือจะพอเจ็บแล้วเนี่ยจะจำ
กลัวเจ็บ
แล้วก็จำไปเป็นปี
เพราะ เพราะนั้นเราก็ต้องต้องเขาเรียกฝึกฝึกศูนย์
เขาไม่แนะนำไม่แนะนำที่จะให้คนอายุมากไปผ่า
ครับ
ผ่าฟุ่มเฟือยยกเว้นว่าเขาจะแกร่งทางจิตใจ แล้วก็ไม่รู้สึกอะไร
ครับ
แล้วก็ อาจจะใช้กายภาพบำบัดใช้วิธีการ
จัดกระดูก
ในน้ำเนี่ยดีที่สุด
วารีบำบัด
เออหลักวารีบำบัดเอาไว้ฉันทำห้องวารีบำบัดแล้วเดี๋ยวจะให้คุณไปลองก่อนเลย
จริงๆใกล้ๆกุฏิหลวงปู่ก็มีไหมฮะสระที่มีเสือเดินอยู่ก็ เอ้ผมเคยเห็นจำไม่ผิดมีมีจะมี สระใหญ่ๆ
เอาประ
อ๋อจริงๆรอบอุโบสถก็ได้นะฮะ
เอาประมาณนั้นเลยเหรอ
ได้บ่อบัวบำบัดด้วยฮะ
อ๋อไปนอนให้ปลามันตอดงั้นเหรอ ในห้องวารีบำบัดก็คือห้องที่มันมันมีจุดของร่างกายสำคัญสำคัญที่จุดเป็นศูนย์รวมดินน้ำลมไฟ
ครับ
แล้วก็จะมีน้ำที่พุ่งออกมา
สกัดจุดนะ
จี้ไปที่จุดนั้น
ที่จุด
คนในโลกนี้ไม่มีใครรู้
กระตุ้น
ยกเว้นฉัน
โอ้โห
ก็บอกแล้วว่าไม่หล่อแต่ฉลาด เอาเรื่องจริง
ครับ
ให้ประธานมูลนิธิไปหาไอ้หัวน้ำเนี่ยจนวันนี้นี่ยังหาไม่เจอ แล้วมันก็หายหัวไปเลย หายไม่เจอเป็นเดือนแล้วไม่รู้เป็นหลายเดือนแล้วไม่เจอ
ครับ
ก็นี่ห้องเขาจะสร้างเสร็จแล้วยังไม่ได้หัวเลย
มันต้องมีลักษณะพิเศษเหรอครับหลวงปู่
คือมันต้องทำให้น้ำเนี่ยแหลมคมถึงขนาดว่าจี้ทะลวงเข้าไปในจุดได้
ที่ เพราะจุดแต่ละจุดมันก็จะมีลักษณะเฉพาะของมัน
เอ่อลักษณะเฉพาะ
แล้วบางทีไปจี้ผิดจุดมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
เอ่อไม่เป็นไรจี้ไปจุดก็ตบ อ้าวจริงๆเขาจะมีวิธีตบให้จุดมันขึ้นมา
แต่หลังๆเรื่องศาสตร์ลักษณะนี้คนจะหันมาสนใจเยอะแม้แต่แพทย์ในแผนปัจจุบันก็จะหันไปเรียนศาสตร์พวกฝังเข็มพวก อะไรนะมีลูก
มันเป็นแพทย์ทางเลือกไง
คล้ายๆลูกลูกแก้วหลวงปู่ที่ไปโปะแล้วก็มีอังไฟข้างในแล้วก็ไป
อ๋อนี่เขาเรียกระบบสุญญากาศซึ่งมันจะทำให้เส้นเลือดฝอยบนผิวหนังแตก
ฮะ ครับ
มันเป็นผลเสียซะมากกว่าผลดีในกรณีที่ไม่รักษาความสะอาดฉันจะไม่รักษา
อ๋อ ครับ
ที่จริงทำได้แต่ไม่รักษาเพราะเหตุผลว่ามันไอการดึงเอาเลือดดำที่อยู่ในผิวหนังซึ่งเป็นเลือดฝอยที่หล่อเลี้ยงผิวหนังออกมาจากแรงดูดสุญญากาศดุลถ่วงของของของไอ้เครื่องมือนั่นน่ะ นอกจากเลือดมันจะออกมาแล้วเนี่ย มันก็อาจจะทำให้มีแผลแล้วติดเชื้อได้ง่าย
ติดเชื้อได้ ครับ แต่มันได้ผลนะอาจารย์
แต่แน่นอนนะคนไข้จะรู้สึกสบายไปขณะหนึ่ง
เพราะว่าเลือดเลือดคลั่งมันออกไปฮะ
เลือดไม่ใช่เลือดข้างออก
เลือดเสียเลือด
ไม่ใช่เลือดเสียออกเลือด
เลือดชั่วไม่ใช่เลือดเลือด เลือดที่มันไม่ดี
คุณเคยไปให้เลือดไหม
เคยครับหลวงปู่
เวลาให้หลังจากให้เลือดเราจะรู้สึกว่าเหมือนกับโล่งไปพักหนึ่งใช่ไหม
รู้สึกเบาๆตัว
เออ นั่นแหละ อาการนั้นแหละ แต่คนไข้ก็เข้าใจเอาเองว่านี่คือความเบาสบายแล้ว จริงๆแล้วมันไม่ใช่
ครับ
มันไม่ใช่การรักษา
มัน
แต่มันเป็นการทำให้เกิดความสบายในขณะหนึ่งขณะ
บรรเทาความรู้สึกชั่วขณะบรรเทาอาการ
บรร บรรเทาอาการเจ็บปวดหรือเวทนาในขณะหนึ่งเท่านั้น
ครับ
เมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ฉันยังเอาเลือดออกตั้งสี่ร้อยกว่าซีซี
บริจาคอะฮะ
ไม่ใช่ มันป่วย
อ๋อฟอก
ก็เพราะว่าเรานอนนอนนอนไม่ได้นอนแล้วจมน้ำไง พอเลือดมันข้น พอเลือดมันข้นเราก็จะรู้สึกตัวว่าไม่ได้ เออ ไหนๆเราก็ต้องใช้เลือดแช่แช่พระแล้ว เอาหน่อยว่ารักษาไข้ด้วย แช่พระด้วย ทุกอย่างกำไรทั้งนั้นไม่มีขาดทุนเลย คิดตั้งนาน ปกติแล้วเขาสามเดือนดูด หกเดือนดูด ฉันดูดเดือนละครั้ง
ครับ
แล้วครั้งหนึ่งสี่ร้อยกว่า
อันนี้ที่ที่สาเหตุ
สามเดือนก็ปาเข้าไปเท่าไหร่
เกิดจากโรค
สี่สามสิบสอง
โรคไตของหลวงปู่มันเกี่ยวไหมครับ
ใครบอกฉันเป็นไต
เป็นตับเลยไหมตับใช่ไหมครับผมจำผิด
อ่า เป็นโรคเลือดข้น
ตับหรือไต แล้วคนแต่หลวงปู่ก็มีอาการ ปวดตับใช่ไหมผมจำไม่ผิด
เออ
ไม่เมื่อก่อนหลวงปู่ไม่เมื่อก่อนหลวงปู่มี
มีเป็นเพียงแค่ว่าอาการเพลียอ่อนเพลียเวลาเราทำงานมากๆร้อนมากๆ
ใช่ไหมครับ
ก็จะตับอักเสบ
ครับเพราะจำได้ว่าหลายปีก่อนหลวงปู่เคยเคยเคยพูดถึงเรื่องเรื่องอาการ
อืม โรคตับ แต่ว่าไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกับโรคตับ แหมวันนี้รู้สึกพยายามจะยัดเยียด
ไม่ใช่
จีวรกันกระสุน หมวกกันกระสุน โรคตับอักเสบ
เป็นห่วงนะว่าดีหลายๆปีมานั่งทบทวนดูแล้ว
มีอะไรในใจหรือเปล่าเนี่ย
กลัวเดี๋ยวจะไม่ได้คุย
อ๋อ
ไม่เราเล่นนะฮะหลวงปู่
หลายๆปีมานั่งทบทวนอะไร
นั่งทบทวนว่าเอ๊ะหลวงปู่ก็มีอาการหลายอย่างแล้วก็รักษาตัวเองด้วยรักษาผู้อื่นด้วยอย่างเงี้ยฮะคือคือเป็นลึกๆแล้วจริงๆเป็นห่วงนะครับหลวงปู่
โอ้โห ภูมิใจสุดๆเลย เป็นห่วงว่าจะไม่มีคนช่วยทำมาหากินใช่ไหม
เพราะว่าคือคือเข้าใจหลวงปู่ทำงานทำงานหนักมากก็เลยคิดว่าเป็นกังวลแทนว่าเอ๊ะหลวงปู่น่าจะพักบ้างหรือว่ามีโอกาสรักษาแบบครบวงจรนะครับหลวงปู่
ฉันคิดเสมอนะ
ครับให้หายก่อนแล้วค่อยค่อยมา
โอ้ รักษาครบวงจรคืออะไร
คือรักษาทุกทุกอย่างให้หายก่อนนะ
อ๋อ ฉันคิดเสมอคุณว่า สักวันหนึ่งเดี๋ยวฉันคงจะต้องลาพักยาว แล้วก็อยู่คนเดียวนั่งมอง
ครับ เพราะเพราะว่าเรียนด้วยความเคารพว่าไม่เคยเห็นหลวงปู่หยุดเลย
ฮะ
ไม่เคยเห็นหลวงปู่หยุดเลยตั้งแต่เมื่อก่อนก็ก็รู้สึกว่าหลวงปู่ก็ทำงานทุกวันทุกวันทุกวันคือทราบ
ตั้งแต่ไปสึนามิมาด้วยกันนั่นแหละ
ทราบตารางงานหลวงปู่ว่าทำงานทุกวันก็เลยเป็นห่วงว่าเอ๊ะทำไมหลวงปู่น่าจะหยุดพักแล้วก็รักษาตัวสักระยะแล้วก็ให้หายก่อนแล้วค่อยค่อยมาลุยงานต่อก็น่าจะทัน
มันมีความสุขคุณมันเป็นความสุขของฉันแล้วคุณมายุ่งอะไรกับชีวิตฉัน เจอก็เป็นดอกหนึ่งแล้วงอนพอแล้วพออย่ามาชวนคุยอะไรเยอะแยะเลิกขอให้ทุกท่านที่รับชมรายการ รายการอะไรล่ะ
อาทิตย์สดใส
ไม่แฝงป้ายรายการไม่แฝงป้าย
อาทิตย์สดใส อาทิตย์สดใสแล้ว
เออชีวิตสดใส
อาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์
อะ
อาทิตย์
อาทิตย์สดใส และก็ท่านผู้ที่อยู่ในห้องสถานที่มหาสมาคมแห่งนี้จงมีความรุ่งเรืองเจริญมีสติปัญญาตั้งตั้งมั่นและแสวงหาพระเจ้าภายในปลุกท่านให้ตื่นขึ้นมาจนเป็นที่พึ่งอันสดใส ทางจิตวิญญาณสันดาน และก็การกระทำของคุณให้ได้สุดท้ายคุณก็จะได้กลายเป็นผู้ที่เห็นพระเจ้าจริงๆและพระพุทธะก็จะอยู่กับคุณจริงๆเจริญธรรม
ขอบพระคุณครับผู้ชมครับนี่คือ ธรรมบรรยายของหลวงปู่พุทธอิสระนะครับซึ่งจะช่วยทำให้เราเข้าใจชีวิตมากขึ้นนะครับรวมทั้งตั้งใจทำ กุศลกรรมและทำดีนะครับหรือว่าตั้งใจที่จะศึกษาเรียนรู้ธรรมะจนกว่าเราจะ พ้นจากความทุกข์พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดแล้วก็บรรลุถึงมรรคผลนิพพานนะครับขอให้พวกเราได้น้อมใจกราบขอบพระคุณและขออโหสิกรรมนะครับถ้าล่วงเกินอะไรไปหลวงปู่ขออโหสิกรรมด้วยนะครับกราบขอบพระคุณครับกราบ
อืม เออ พูดเป็นหนังวันนี้มาโหสิกรรม
ด้วยความหวังดีจริงๆหวังดีจริงๆ
เออหวังดี ด้วยจิตแล้วหวังดีเลยดู อ่า ตั้งใจ ถวายทาน ก็มีกิจกรรมถวายทานว่านะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะ โต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมินาสกาเรนะ
อิมินา
พุทธังอภิปูชยามะ
พุทธังอภิปูชยามะ
ข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธเจ้า
ข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธเจ้า
ด้วยเครื่องสักการะนี้
ด้วยเครื่องสักการะนี้
อิมินาสกาเรนะ
อิมินา สกาเรนะ
ธัมมังอภิปู ชยามะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
ข้าพเจ้าขอบูชาพระธรรม
ข้าพเจ้าขอบูชาพระธรรม
ด้วยเครื่องสักการะนี้
ด้วยเครื่องสักการะนี้
อิมินาสการเรนะ
อิมินาสการเรนะ
สังฆังอภิปูชยามะ
สังฆังอภิปูชยามะ
ข้าพเจ้าขอบูชาพระสงฆ์
ข้าพเจ้าขอบูชาพระสงฆ์
ด้วยเครื่องสักการะนี้
ด้วยเครื่องสักการะนี้
สาธุวันทา
สาธุวันทา
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
สาธุวันทา
สาธุวันทา
คุณครูบาอาจารย์
คุณครูบาอาจารย์
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าบังสกุระจีวร
ผ้าบังสกุลจีวร
กับทั้งของสังฆทาน
กับทั้งของสังฆทาน
และบริวารทั้งหลายเหล่านี้
และบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
บูชาพระมหาโพธิสัตว์เจ้า
บูชาพระมหาโพธิสัตว์เจ้า
บูชาพระอริยสงฆ์เจ้า
บูชาพระอริยสงฆ์เจ้า
บูชาคุณบิดามารดา
บูชาคุณบิดามารดา
และบูชาคุณครูบาอาจารย์
และบูชาคุณครูบาอาจารย์
ขอพระสงฆ์ทั้งหลาย
ขอพระสงฆ์ทั้งหลาย
โปรดจงรับ
โปรดจงรับ
ซึ่งเครื่องบูชา
ซึ่งเครื่องบูชา
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อให้สำเร็จประโยชน์
เพื่อให้สำเร็จประโยชน์
และความผาสุก
และความผาสุก
ความเจริญรุ่งเรือง
ความเจริญรุ่งเรือง
แก่ตัวข้าพเจ้า
แก่ตัวข้าพเจ้า
แก่ครอบครัวข้าพเจ้า
แก่ครอบครัวข้าพเจ้า
แก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า
แก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุกราบสามหน สังฆทานและสิ่งของทั้งหลายที่ลูกหลานถวายหลวงปู่รับแล้วยกให้เป็นสมบัติของพระศาสนาและพระสงฆ์เพื่อใช้ในกิจกรรมสาธารณประโยชน์และแบ่งปันไปถวายให้กับพระในภาคใต้ ขอท่านทั้งหลายอนุโมทนา
สา
ใจราบที่ลูกหลานถวายยกให้เป็นสมบัติของมูลนิธิเพื่อใช้ในกิจกรรมหล่อพระบาท ขององค์พระปฏิมาปกเกล้าปกแผ่นดิน ซึ่งเขาจะหล่อกันในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาที่จะถึงนี้ขอท่านทั้งหลายอนุโมทนา ตั้งใจกรวดน้ำว่าตามแล้วรับพรอีทัง
อีทัง
โนยาตินัง
โนยาตินัง
โหนตุ
โหนตุ
สุขิตา
สุขิตา
โหนตุ
โหนตุ
ยาตโย
ยาตโย
ขอผลบุญนี้
ขอผลบุญนี้
จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
แก่ญาติทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ขอญาติทั้งหลาย
ขอญาติทั้งหลาย
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
อันมีบิดาและมารดาทั้งหลาย
อันมีบิดาและมารดาทั้งหลาย
ปู่ย่าตายายทั้งหลาย
ปู่ย่าตายายทั้งหลาย
ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เปรตอสุรกายทั้งหลาย
เปรตอสุรกายทั้งหลาย
ผีสางนางไม้ทั้งหลาย
ผีสางนางไม้ทั้งหลาย
เจ้าที่เจ้าทางทั้งหลาย
เจ้าที่เจ้าทางทั้งหลาย
เจ้าทุ่งเจ้าท่าทั้งหลาย
เจ้าทุ่งเจ้าท่าทั้งหลาย
เจ้าป่าเจ้าเขาทั้งหลาย
เจ้าป่าเจ้าเขาทั้งหลาย
มิตรทั้งหลาย
มิตรทั้งหลาย
ศัตรูทั้งหลาย
ศัตรูทั้งหลาย
และท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย
และท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ที่ได้ให้อาหารและปัจจัยสี่แก่ข้าพเจ้า
ที่ได้ให้อาหารและปัจจัยสี่แก่ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้
ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้
ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลาย
ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลาย
ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า
ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า
และเทพเจ้าทั้งหลาย
และเทพเจ้าทั้งหลาย
ทั่วสากลพิภพ
ทั่วสากลพิภพ
และพญายมราช
และพญายมราช
ท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่
ท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่
พระธรณี
พระธรณี
พระคงคา
พระคงคา
พระเพลิง
พระเพลิง
พระพาย
พระพาย
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าถ้ำ
เจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าถ้ำ
เจ้าป่าเจ้าเขา
เจ้าป่าเจ้าเขา
เปรตอสุรกาย
เปรตอสุรกาย
ผีสางนางไม้
ผีสางนางไม้
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ที่เวียนว่ายตายเกิด
ที่เวียนว่ายตายเกิด
อยู่ในวัฏฏะสงสาร
อยู่ในวัฏสงสาร
และณสถานที่แห่งนี้
และณสถานที่แห่งนี้
ขอจงอนุโมทนา
ขอจงอนุโมทนา
ในกุศลผลบุญนี้
ในกุศลผลบุญนี้
อันพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
อันพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้บำเพ็ญแล้วด้วยดี
ได้บำเพ็ญแล้วด้วยดี
ในครั้งนี้ด้วยเถิด
ในครั้งนี้ด้วยเถิด
ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้
ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และพระบรมวงศานุวงศ์
และพระบรมวงศานุวงศ์
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
ขอจงทรงพระเกษมสำราญ
ขอจงทรงพระเกษมสำราญ
ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน
ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน
ขอผลบุญนี้
ขอผลบุญนี้
จงเป็นปัจจัย
จงเป็นปัจจัย
ส่งผลให้
ส่งผลให้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้เข้าถึง
ได้เข้าถึง
ซึ่งธรรมอันเลิศ
ซึ่งธรรมอันเลิศ
สติอันเลิศ
สติอันเลิศ
สมาธิอันเลิศ
สมาธิอันเลิศ
ทรัพย์อันเลิศ
ทรัพย์อันเลิศ
สุขภาพอันเลิศ
สุขภาพอันเลิศ
ปัญญาอันประเสริฐ
ปัญญาอันประเสริฐ
จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า
จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า
ในชาติปัจจุบันนี้เทอญ
ในชาติปัจจุบันนี้เทอญ
ตั้งใจรับพร ภวะตุสัพพมังคลังขอสัพพระมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเราเทพเทยดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสทีพระวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ โชคดีลูกธรรมรักษาให้ทุกคนรุ่งเรืองเจริญสุขภาพแข็งแรงเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพปลอดภัยกราบลาพระคุกเข่า พระพุทธเจ้าทรงพระคุณอันประเสริฐ
พระพุทธเจ้าทรงพ พระคุณอันประเสริฐ
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
กราบหนึ่งครั้ง พระธรรมทรงพระคุณอันประเสริฐ
พระธรรมทรงพระคุณอันประเสริฐ
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
กราบหนึ่งครั้ง พระสงฆ์ทรงพระคุณอันประเสริฐ
พระสงฆ์ทรงพระคุณอันประเสริฐ
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
กราบหนึ่งครั้ง ที่พึ่งอื่นใดในโลกข้าพเจ้าไม่มี
ที่พึ่งอื่นใดในโลกข้าพเจ้าไม่มี
ด้วยเดชแห่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ทั้งปวง
ด้วยเดชแห่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ทั้งปวง
ข้าพเจ้าผูกความรักษา
ข้าพเจ้าผูกความรักษา
ขอความสวัสดีมีมงคล
ขอความสวัสดีมีมงคล
จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า
จงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า
กราบหนึ่งครั้ง สาธุวันทา
สาธุวันทา
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
กราบ สาธุวันทา
สาธุวันทา
คุณครูบาอาจารย์
คุณครูบาอาจารย์
กราบ ให้ทุกท่านรุ่งเรืองเจริญลูก
สาธุ
ค่ะก็ในวันที่